โอ้สุดยอดอีหลี เอ้ามายังบักผา
ก็มีเรื่องมาปรึกษาอ้ายแล้วนะ
โอ้ยกูฮู้แล้ว มึงสิมายืมเงินอีก20 บาทแม่นบ่
ก็แม่นอยู่
มันจักเทือแล้วมึงเอาไปเท่าละ20 บาท20 บาทเนี่ยมึงจำได้บ่จักเทือแล้วเท่าใดแล้วเนี่ย มึงเอาเงินไปเฮ็ดหยัง มึงติดเหล้าเป็นบ่นี่มึงติดเหล้าขาวเป็นบ่
บ่แม่น
มึงเอาไปเล่นการพนันมึงเล่นไฮโลมึงติดการพนันแม่นบ่
โอ้ยอ้ายก็เว้าไปทั่วทิศทั่วแดน บ่แม่นบ่ติดหยังจักอย่างดอก
แล้วมึงเอาเงินไปเฮ็ดหยังเว้ามาดู
ใครบอกก็ได้ แต่ว่าอ้ายกับเอื้อยอะ ห้ามเล่าให้ผู้อื่นฟังเด้ ข้อยอาย
โอ้ยกูบ่บอกกูได้หรอกมึงเว้ามาโลด
นั่นแน่สิเฮ็ดอิหยัง หยอดมาก่อนเทื่อละ20 บาท ตามสัญญา หยอดมา
อู้ที่รัก มื้อนี้เฮ็ดก่อนจักหยอดได้บ่
บ่ได้ อันเนี้ยหยอดมาก่อนเทื่อละ20 บาท เก็บไว้แล้วใช้ยามจำเป็น
ฮู้แล้ว แต่มื้อนี้อะเฮ็ดก่อนแล้วค่อยหยอดมื้อนี้บ่มีเงิน
คันบ่มีเงินก็อด นอนนอกมุ้งพู้นน่ะ ไป
โอ้ยที่รัก ซุมื้อนี้ ถ้าบ่มีเงินซาว ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดกับเมีย นี่ก็โดนแล้ว บ่ได้เฮ็ดกับเมีย บ่มีผู้ใดซอยข้อยได้เลย มีแต่อ้ายผู้เดียวนี่ล่ะ
โอ้ยหาทางใส่มึงเอ้ยมึงคือสัวแท้ ต่อไปนี่มึงบ่จะเอาเงิน20 บาทไปหยอดกระปุกอีกจ้าเทียเด้อบักผา
เอ้า บ่หยอด แล้วข้อยจะได้เฮ็ดกับเมียบ่อดบ่ได้เด้เป็นเจ้าเจ้าอดได้บ่
โอ้ยมึงเสือกูนี่มึงบ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งนั้นปล่อยให้มันอยากไปเองผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันมีความต้องการคือกันน่ะล่ะมันมีความอยากคือกันให้มันอยากเต็มที่เดี๋ยวมันจะสะกิดมึงเอง แต่ว่าขันไม่อยากให้เร็วกว่านั้น มึงเฮ็ดตามวิธีของกู
เฮ็ดจั่งใดอ้าย
มา เข้ามา
ฮะ ให้ข่อยกับเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังกันติให้ข่อยกับเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังกันติ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยมึงน่ะลบไป อันนี้มันเรื่องของผู้ชายเขา
เฮ้ยนึกว่าเป็นยาจิคิด
โอ้ยอีนี่เห็นผู้ชายรอๆบ่ได้เลยเนาะ
อ้าย มื้อนี้มาเฮ็ดการบ้านบ่
บ่เฮ็ด บ่มีเงินเศร้า
อ้ายบ่เหลือโตนน้องชายแหน่บ่ เบิ่งดูน่ะ มาเร็ว
บ่เฮ็ด บ่มีเงิน
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อนี้หวานเลี้ยงเองเดี๋ยวมื้อนี้หวานเลี้ยงเองมามา มา
ที่
ไอ้ผา ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีหวานก็เลยคิดว่าหวานสิทุบกระปุกออมสินไอ้ผาคิดว่าจั่งใด
เอาเลย ทุบเลยจ้ะที่รัก จัดเลย โอ้ ป้า ซุมื้อนี่หยอดแต่เหรียญกับแบงค์ซาว แบงค์ร้อย กับแบงค์500นี่ มันมาแต่ไสวะ
เอ้า ก็ผู้อื่นบ่ได้ขี้ถี่คืออ้ายเนาะก็ผู้อื่นบ่ได้ขี้ถี่คืออ้ายเนาะ
ขี้ถี่คืออ้าย ฮะ แสดงว่า